สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกันย์ Virgo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ The Emperor อัศวินถือเหรียญ หกไม้เท้า หนึ่งดาบ อัศวินถือถ้วย สิบถ้วย หกถ้วย The Hierophant สามเหรียญ Judgment ช่วงนี้ค่อนข้างจะทำอะไรก็รู้สึกภูมิใจตัวเอง ค่อนข้างจะดูแล้วทำแล้วมีศักดิ์มีศรี ทำแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่า แม้ว่าจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆก็แก้ไขปัญหาได้ จบแล้วเจอใหม่ จบแล้วเจอใหม่ก็แก้ได้ ค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จดี ครอบครัวก็สนับสนุน คนรอบข้างก็ให้การสนับสนุน เพื่อนร่วมทีม ร่วมงาน หรือ เอ่อ เพื่อนร่วมเรียนก็ค่อนข้างจะสนับสนุน support กันดีมาก การเรียน การศึกษา ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรแบบเรื่อยๆ อาจจะค่อนข้างเป็นคนหัวดี เรียนเก่ง เจอเจอปัญหาก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เจอโจทย์ยากข้อสอบยาก ก็ไม่ได้ยากมากอะไร แก้ได้ทำได้ อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีค่าหน่วยกิตที่ค่อนข้างจะสูง หรือเป็นสถานศึกษาที่มีชื่อเสียง หรืออาจจะอยู่ในสังคมเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะเป็นเมืองหรือมีค่าครองชีพที่สูง อาจจะเป็นสังคมของการศึกษาที่จะต้องมีความขยันมากๆ มีความตั้งใจ แล้วก็จะต้องมีความทุ่มเท อีกทั้งจะทำอะไรก็ต้องร่วมมือกันทำ ช่วยกันทำ ขยันไปด้วยกัน เกาะกลุ่มไปด้วยกันถึงจะรอด แล้วก็ต้องทำด้วยใจรัก สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ เอ่อ อาจจะเกี่ยวกับกฎหมาย นิติศาสตร์ หรืออาจจะเกี่ยวกับการบริหาร การจัดการ วิทยาการจัดการ เอ่อ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี เทคนิค เทคโน การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ เอ่อ อาจจะต้องตัดสินใจมีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็รีบแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเฉพาะหน้าหรือปัญหาระยะสั้นที่เกิดขึ้น เอ่อ อาจจะต้องพยายามทำด้วยใจรัก หรืออาจจะทำในสิ่งที่ถูกต้องค่อนข้างจะเยอะ อาจจะต้องคิดพิจารณามาก โดยเฉพาะในเรื่องของต้นทุน จะทำอะไรก็ตาม ทุกอย่างมีต้นทุนในการทำงานหรือชิ้นงานหรือผลงาน อาจจะต้องกลั่นกรองออกมาอย่างดีเพื่อไม่ให้ผิดพลาด แต่ส่วนใหญ่ก็ประสบผลสำเร็จดีทีมหรือผู้ ผู้ร่วมงาน หรืออาจจะเป็นลูกน้อง ก็ค่อนข้างที่จะ support กันดีมาก การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักให้คำปรึกษา ที่ปรึกษา ผู้จัดการ ผู้บริหาร นักแก้ปัญหา นักบริหารการเงิน นักให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน นักวางแผนด้านการเงิน เอ่อ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือสืบทอดกิจการต่อจากครอบครัว การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็ได้รับประจำ เป็นเงินประจำ ก็ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย มีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้มาก เอ่อ บางทีก็อาจจะมีซื้อของฟุ่มเฟือยบ้าง แต่เป็นของที่มูลค่าอาจจะไม่ได้สูงมากนัก แล้วก็ไม่ได้ซื้อบ่อย แต่ก็ควรจะมีการวางแผนการเก็บเงินวางแผนการใช้จ่าย จะได้เก็บเงินได้มากยิ่งขึ้น สร้างฐานะได้มากยิ่งขึ้น หรือ เอ่อ อาจจะเก็บหอมรอมริบไว้ในภายภาคหน้าได้ ในส่วนของโชคลาภ อาจจะมีโชคบ่อยครั้งเล็กๆน้อยๆ เอ่อ แต่ว่าไม่ควรจะเสี่ยงโชคบ่อยครั้งหรือลงทุน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังให้ดี ในเรื่องของ อาจจะเป็นคนที่มีความคิดเล็กคิดน้อยอยู่บ้าง ถึงแม้จะไม่ได้พูดออกมา แต่มันอาจจะทำให้สุขภาพจิตเสียในภายภาคหน้าได้ ควรจะผ่อนคลายหรือผ่อนปลนให้กับตัวเองหรือกับคนอื่นบ้าง เอ่อ จะได้ไม่มีความตึงเครียด แล้วก็สุขภาพจิตก็จะดีขึ้น รวมทั้งสุขภาพกายด้วย ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด อาจจะรู้จักจากทางครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือญาติสนิทมิตรสหาย เอ่อ หรืออาจจะเป็นคนที่อาศัยอยู่แถบละแวกแถวบ้านพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ก็เลยอาจจะได้รู้จักกัน ก็ คุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาดีพูดจาหวานพูดจาน่าเชื่อถือหรืออาจจะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์หรืออาจจะดูสวยดูหล่อ ก็อาจจะได้แค่ดูๆกันก่อน ยังไม่ได้คบหากัน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็ยังรักกันดี หวานชื่นกันดี แล้วก็ อาจจะมีศีลธรรมประจำใจ ค่อนข้างจะไม่อยากจะผิดศีลหรือนอกลู่นอกทาง แล้วก็พยายามจะช่วยกันตั้งตัว พยายามเก็บเงินหางานเสริมเก็บเงินเพิ่มกันอยู่